พระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันนี้ที่เรามีโอกาสได้เข้ามาเฝ้าพระเจ้านะครับและให้พระเจ้าเป็นผู้ที่จะนำชีวิตของเราไป อย่างมั่นคงเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรักเราและทรงปรารถนาที่จะอยู่ด้วยกับเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและขอบคุณพระเจ้าเราได้มีโอกาสได้ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมอพยพนะครับและในเช้าวันนี้เราจะมีโอกาสได้เรียนรู้จากพระธรรมอพยพบทที่สามสิบเจ็ดนะครับ แต่ก็ตามเรื่องราวนะครับของการสร้างนะเต็นท์นะครับ สร้างพระพลานะครับในสมัยของโมเสสนะครับก็ มีภาพเปรียบเทียบนะครับเล็งถึงการที่พระเจ้าทรงปรารถนาที่จะอยู่ท่ามกลางประชากรของพระองค์ พระองค์และก็สิ่งเหล่านี้ก็เป็นหมายสำคัญนะครับเป็นเหมือนคำพยากรณ์ที่ชี้นะไปถึงพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ปรารถนาที่จะมาอยู่ด้วยกับเราอาเมนนะครับพี่น้องนะครับพระนามของพระองค์อิมมานูเอลพระเจ้าสถิตอยู่กับเรานะครับขอพระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ในชีวิตของเราอยู่ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราในแต่ละวันในทุกๆวันพระองค์ปรารถนาจะอยู่กับประชากรของพระองค์พระองค์ปรารถนาจะอยู่ด้วยกับเรานะครับนี่คือสิ่งที่นะพระวจนะของพระเจ้าได้สอนเรานะครับเพราะฉะนั้น นะครับเมื่อพี่น้องอ่านเรื่องราวของพระพลานะครับพี่น้องคิดถึงพระเยซูคริสต์เจ้านะครับพระคัมภีร์พระเยซูเป็นศูนย์กลางนะครับของพระคัมภีร์ทั้งเล่ม นะครับไม่ว่าจะในพระคัมภีร์เดิมหรือพระคัมภีร์ใหม่ในสิ่งต่างๆที่ได้พูดถึงนะครับบรรยายนะครับหลายอย่างนะเกือบทั้งหมดนะครับเล็งถึงพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่เป็นเหมือนคำพยากรณ์นะครับเป็นเหมือนสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยไว้ก่อนล่วงหน้านะครับพระคัมภีร์ใช้คำว่าเป็นเหมือนเงานะครับนะบอกไว้ก่อนล่วงหน้านะครับเงาแต่ยังไม่ใช่ตัวจริงนะครับตัวจริงนั้นคือพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นนะครับในภาพนี้เช่นเดียวกันการที่พระเจ้าให้เขาสร้างพระพลานะครับเพื่อพระเจ้าจะประทับอยู่ท่ามกลางเขาก็เล็งถึงพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับพระเยซูคริสต์เจ้ามา เสด็จมาในโลกนี้นะครับแล้วก็มา อยู่กับเรานะครับเพื่อจะอยู่กับเรานะครับเราขอบคุณพระเจ้า แต่ในเช้าวันนี้นะครับเราได้เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมอพยพบทที่สามสิบเจ็ดนะครับก็เป็นเรื่องของรายละเอียดนะครับว่าอุปกรณ์นะครับที่สำคัญที่พระเจ้าให้เขาทำนะครับแล้วก็จำเป็นจะต้องมีในพระพลานะครับของพระเจ้าใน สถานนมัสการของพระเจ้านั้นคืออะไรบ้างนะครับแล้วก็ สิ่งแรกที่เราเห็นนะครับในบทที่สามสิบเจ็ดนี้นะครับก็ เป็นเรื่องของการที่พระเจ้าให้เขาทำหีบแห่งสักขีพยาน นะครับนะหรือว่าหีบพันธสัญญานะครับก็มีหลายชื่อที่ใช้เรียกนะครับ สิ่งนี้ด้วยกันนะครับในพระคัมภีร์นะครับเช่นหีบพันธสัญญาหีบแห่งสักขีพยานที่นี่นะครับก็อยากจะมีโอกาสได้ ดูด้วยกันนะครับพระวจนะของพระเจ้าก็บอกกับเรานะครับบอกกับเราว่านะบาเบซาเรลทำหีบด้วยไม้กระถินเทศยาวหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรกว้างหกสิบหกเซนติเมตรและสูงหกสิบหกเซนติเมตร หีบนั้นเขาหุ้มด้วยทองคำบริสุทธิ์ทั้งด้านในและด้านนอกและได้ทำขอบด้วยทองคำล้อมรอบหีบนั้น นะครับ ก็ผมก็อยากจะมีโอกาสได้แชร์นะครับหน้าจอให้กับพี่น้องได้เห็นภาพของตัวอย่างนะครับของ หีบนะแห่งสักขีพยานหรือหีบพันธสัญญานะครับที่ อยู่บนหน้าจอของพี่น้องนะครับในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ที่เราได้เห็น นะครับก็นะครับทำด้วยไม้กระถินเทศนะครับก็เล็งถึงความเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็ห่อหุ้มด้วยทองคำนะบริสุทธิ์นะครับทองคำนะครับมีความหมายนะเล็งถึงนะพระลักษณะของพระเจ้านะครับพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์พระเจ้าผู้ทรงงดงามนะครับแล้วก็ให้ทองคำนั้นนะครับมีความหมายเล็งถึงสิ่งนี้นะครับแล้วก็มีการทำนะหล่อด้วยห่วงทองคำนะครับสี่ห่วงนะครับเพื่อที่จะ ทำนะครับคานหามด้วยไม้กระถินเทศแล้วก็ห่อหุ้มด้วยทองคำนะครับก็ เป็นรูปที่ให้พี่น้องได้มีโอกาสได้ดูได้เห็นนะครับก็ลักษณะนะครับคล้ายๆอย่างนี้นะครับการที่มีไม้คานหามอยู่นะครับที่นั่นก็เพื่อที่จะนะครับเขานะครับเมื่อเวลาที่เขาจะโยกย้ายสถานที่นะครับไปตามที่ต่างๆแล้วต้องมีการเคลื่อนย้ายนะครับพระพลานะครับเคลื่อนย้าย หีบนี้นะครับเขาจะไม่จับไม่แตะต้องหีบนี้นะครับแต่ว่าหีบนี้จะถูกเคลื่อนย้ายไปโดยนะฮะคนเลวีที่จะเป็นคนที่จะแบกจะหามหีบนี้ไปโดยที่ไม่แตะต้องนะครับในส่วนของหีบโดยตรงนะครับและพระคำของพระเจ้าก็บอกนะครับบอกว่าเขาทำพระที่นั่งกรุณาด้วยทองคำบริสุทธิ์ยาวหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรกว้างหกสิบหกเซนติเมตร เขาทำเครูปทองคำสองรูป นะครับมีเครูปอยู่ด้านบนนะครับสองรูปโดยใช้ค้อนเป็นเครื่องมือทำที่ปลายพระที่นั่งพระกรุณาพระที่นั่งกรุณาทั้งสองข้าง เขาทำเครูปไว้ที่ปลายพระที่นั่งกรุณาข้างละรูป นะครับ เขาทำเครูปนั้นที่ตอนปลายทั้งสองข้างเป็นเนื้อเดียวกับพระที่นั่งกรุณา เครูปกางปีกขึ้นสูงปกพระที่นั่งกรุณาไว้และหันหน้าเข้าหากันคือเครูปหันหน้ามาตรงพระที่นั่งกรุณา ก็นะครับเป็นภาพที่ได้มีโอกาสได้ แสดงให้กับพี่น้องนะครับได้ได้ดู เราจะเห็นสิ่งหนึ่งนะครับที่นี่พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าให้เขาทำนะครับ สองส่วนนะครับส่วนแรกเป็นหีบที่อยู่ด้านล่างแล้วก็ส่วนที่เป็นด้านบนเป็นฝาของหีบนะครับนั้นและด้านบนฝาของหีบนั้นนะครับก็มีเครูบอยู่สองนะครับสองรูปนะครับอยู่ที่นั่นแล้วก็ที่ปลาย ให้นั่งอยู่ที่ปลายพระที่นั่งกรุณาเพราะฉะนั้นก็จะมีนะครับสองอย่างด้วยกันที่สำคัญคือมีเครูบอยู่แล้วก็ตรงกลางนะครับระหว่างปีกของเครูบนั้นก็จะเป็นพระที่นั่งกรุณา นะครับสองสิ่งนี้นะครับก็อยากจะมีโอกาสได้นะครับนำมาอธิบายให้กับพี่น้องนะครับได้เข้าใจสักเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับเครูบนั้นก็นะ เป็นเหมือนกับนะปีกนะครับมีปีกที่ปกคลุมนะฮะลักษณะนี้นะครับในภาษาเดิมเนี่ยนะครับหมายถึงการนะปกคลุมนะครับปกคลุมอะไรนะครับเครูปนี้กำลังปกคลุมนะครับใช้ปีกปกคลุมอยู่นะครับปกคลุมอยู่เหนือพระที่นั่งของพระเจ้านะครับปกคลุมอยู่เหนือการทรงสถิตของพระเจ้านะครับพระที่นั่งอยู่ที่นั่นนะครับเล็งถึงนะครับการทรงสถิตของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าจะพูดกับประชากรของพระองค์นะครับโดยผ่านทางปุโรหิตนะครับที่เข้าไปนะครับในที่ที่นะบริสุทธิ์ที่สุดนะครับหรือเรียกว่าอภิสุทธิสถานที่หีบนี้ตั้งอยู่ในห้องชั้นในสุดเลยนะครับพระเจ้าก็จะพูดนะครับเปิดเผยพระองค์นะครับ แล้วก็นะครับบอกกับ ปุโรหิตนะครับผ่านนะครับบริเวณตรงที่เรียกว่าพระที่นั่งกรุณาตรงนั้นนะครับ ก็นะเครูปนี้ก็นะครับจะเป็นเหมือนกับการปกปิดปกปิดอะไรนะครับปกปิดความบาปของคนอิสราเอลปกปิดความบาปของเราพระเจ้าพระองค์ทรงนะรักเรา อาเมนไหมครับพี่น้องแม้ว่าเราทำบาปเราพระองค์ทรงรู้ว่าเราเป็นคนบาปแต่พระองค์ก็ยังทรงรักเรานะครับพระองค์ทรงปกคลุมเราทั้งหลายนะครับเหมือนกับปีกของเครูปนี้นะครับและพระที่นั่งกรุณาชื่อนะครับก็บอกนะครับพูดถึงนะครับ การทรงสถิตของพระเจ้าที่พระเจ้าประทับอยู่นะครับพระเจ้าประทับอยู่ตรงนั้นบริเวณนั้นนะครับและเต็มไปด้วยความกรุณานะครับพระเจ้าผู้ทรงกรุณาแน่นอนที่สุดนะครับพระเจ้าทรงเกลียดชังความบาป นะครับแต่ว่าพระเจ้านะครับ ทรงเป็นเปี่ยมไปด้วยพระทัยกรุณาพระเจ้าที่ทรงเปิดเผยให้แก่โมเสสได้รู้นะครับได้รู้จักโมเสสแน่นอนพระเจ้าทรงกลิ้วพี่น้องที่รักนะครับเมื่ออิสราเอลทำบาปนะครับโมเสสขึ้นไปบนภูเขาซีนายนะครับเขาก็ได้นะหันหลังให้กับพระเจ้านะครับไม่เชื่อฟังพระเจ้าสร้างรูปเคารพมานะครับแล้วก็นมัสการนะครับบูชานมัสการนะครับแต่ว่า นะเมื่อพระเจ้าทรงทอดพระเนตรนะครับพระเจ้าก็ทรงกริ้วพระเจ้าทรงพระพิโรธและโมเสสก็ได้ร้องทูลอธิษฐานต่อพระเจ้านะขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอภัยในความบาปนั้นนะครับและพระเจ้าก็ทรงนะครับสำแดงแก่โมเสสว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความเมตตาความกรุณาอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับเมื่อเราสารภาพเมื่อเราขอโทษนะครับพระเจ้านะครับพระเจ้าก็ทรงนะครับ อภัยและชำระเรานะครับแล้วก็พระองค์ทรงอภัยความบาปให้กับเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับแต่ว่านะครับที่นั่นนะครับปกติแล้วนะครับที่นั่งที่พระกรุณาที่นี่นะครับปุโรหิตจะนำเลือดของแกะนะครับมาประพรมอยู่นะครับบริเวณพระที่นั่งตรงนี้นะครับปีละครั้งนะครับนั่นก็เล็งถึงนะครับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้า พระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าถูกประพรมเพื่อชำระบาปเพื่อเป็นค่าไถ่บาปของเรานะครับเพื่อปกคลุมความบาปของเรานะเพื่อเราจะได้รับการอภัยที่มาจากพระเจ้า พี่น้องนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเข้าไปนะครับในที่ที่บริสุทธิ์ที่สุดนะครับในสวรรค์ไม่ใช่ในโลกนี้นะครับแต่ว่าพระองค์ก็เข้าไปแล้วก็ถวายพระโลหิตของพระองค์เป็นค่าไถ่เพื่อชำระความบาปผิดของเราอาเมนไหมครับพี่น้องและทำให้เราได้รับการปกคลุมนะครับได้รับการชำระพระเจ้าทรงเคลียร์นะครับความบาปของเรานะครับเมื่อเราสารภาพต่อพระองค์ พี่น้องที่รักนะครับใต้หีบแห่งพันธสัญญานี้ก็นะครับมีสามอย่างด้วยกันนะครับที่ถูกเก็บไว้ที่นั่นหนึ่งก็คือนะครับ แผ่นศิลาสองแผ่นที่จารึกนะครับพระบัญญัติสิบประการนะครับที่พระเจ้าทรงให้กับโมเสสแล้วก็เก็บไว้ในหีบนี้นะครับและพระบัญญัตินี้ก็เล็งถึงอะไรนะครับกำลังบอกอะไรกับเรานะครับพระบัญญัตินี้ก็บอกกับนะคนอิสราเอลว่าเขาเป็นคนที่ล่วงละเมิดเขาได้ทำบาปต่อพระเจ้าและคนอิสราเอลก็ยอมจำนนต่อพระเจ้า น้องจำได้ไหมครับครั้งแรกที่พระเจ้าทรงนะโมเสสพูดกับคนอิสราเอลนะครับบอกว่าให้รักษาธรรมบัญญัติอย่างนี้อย่างนี้นะครับอิสราเอลก็บอกข้าพเจ้าจะทำตามข้าพเจ้าจะเชื่อฟังข้าพเจ้าจะทำตามข้าพเจ้าทำตามอาเมนอาเมนนะแต่ในที่สุด เขาก็ทำไม่ได้เขาก็ละเมิดพันธสัญญาของพระเจ้า นะครับพี่น้องที่รักนี่ก็เป็นเหมือนกับชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันหลายครั้งเราก็บอกว่าจะเชื่อฟังพระเจ้าในที่สุดเราก็ปฏิเสธพระเจ้าเราทำตามใจของเราเองนะครับและนะพระบัญญัตินี้ก็ฟ้องนะครับอยู่กับเราว่าเราเป็นคนบาป นะครับเราไม่คู่ควรนะครับและสิ่งนี้ก็ฟ้องชีวิตของเราทุกคนพี่น้องในโลกนี้มีศีลมีกฎต่างๆมากมายนะครับที่มนุษย์เราทำไม่ได้ แต่พี่น้องที่รักนะครับสิ่งเหล่านี้ก็นะครับพระเจ้าให้ในสิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะบอกกับเรานะครับนะว่าเราทั้งหลายทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นคนบาป อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เตือนในใจอิสราเอลและขอให้เตือนใจเราด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเราเห็นพระบัญญัติของพระเจ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนบาปเราละเมิดเราทำผิดแต่พระเจ้าก็ยังทรงเมตตาพระเจ้าทรงกรุณาต่อเรานะครับพระองค์ทรงอภัยพระองค์ทรงปกคลุมเราด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าชำระเราด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าและพระองค์นำเราให้สามารถเข้าไปหาพระเจ้าได้นะครับเข้าไปในพระที่นั่งแห่งพระกรุณาของพระเจ้านะครับที่นั่นได้เพราะฉะนั้นนี่คือพระคุณของพระเจ้าและพระองค์ก็ปรารถนาให้เราได้อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์พระองค์ปรารถนาที่จะอยู่กับเราแต่พี่น้องที่รักชีวิตของเราจำเป็นจะต้องได้รับการประพรมด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและการทรงสถิตของพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่สำคัญหีบพันธสัญญานี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะเตือนเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีอีกสองอย่างนะครับที่อยู่ในหีบนั้นนะครับก็คือมานาที่ใส่อยู่ในโถนะครับซึ่งก็เล็งถึงนะครับการดื้อดึงของคนอิสราเอลนะครับเมื่อพระเจ้านะครับเมื่อเขาเดินไปกับพระเจ้าเขาก็บ่นต่อว่าพระเจ้านะครับการบ่นต่อว่าพระเจ้านะครับพระเจ้าไม่เลี้ยงดูพระเจ้าเลี้ยงดูไม่ดีอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแล้วคนอิสราเอลก็บ่นนะครับแล้วพระเจ้าก็ให้มานานะครับมา ตกมาจากฟ้านะครับให้แก่เขาทุกวันนะครับเขาก็ บอกอะไร อะไร นี่อะไรนะครับนะครับนะมานาแปลว่าอะไรนะครับเขาก็บอกอะไรนะครับแต่ว่าพระเจ้าก็หล่อเลี้ยงชีวิตของเขาแม้เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่นะครับมานาก็คือสิ่งที่พระเจ้าให้กับเขาเพื่อที่จะนะหล่อเลี้ยงชีวิตของเขานะในถิ่นทุรกันดารตลอดสี่สิบปีนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าก็เตือนเขานะครับถึงความดื้อดึงการปฏิเสธนะครับของเขานะครับและอีกสิ่งหนึ่งก็คือไม้เท้าของอาโรนที่มี ดอกนะครับอัลมอนด์นะครับอันมันนะครับ งอกอยู่ที่นั่นนะครับก็เล็งถึงนะครับความบาปของคนอิสราเอลเตือนเขาอีกนะครับเขาดื้อดึงนะไม่ยอมรับสิทธิอำนาจของพระเจ้าไม่ยอมรับผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับดื้อดึงนะครับเขาต่อสู้นะครับพระเจ้าไม่ยอมนะครับนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นะคนอิสราเอลทำนะครับเราจะเห็นได้ในรายละเอียดต่อไปนะครับก็ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับที่เราจะเข้ามาหาพระเจ้าไม่ใช่ด้วยความดีของเราอาเมนไหมครับพี่น้องแต่เพราะว่าเราเป็นคนบาปและขอพระเจ้าช่วยที่เราจะทอมใจเราจะยอมรับเราจะขอโทษเราจะสารภาพเราจะเข้ามาหาพระเจ้านะครับด้วยใจถ่อมนะครับพระวจนะของพระเจ้าก็บอกกับเรานะครับในพระธรรมฮีบรูนะครับอยากจะ ตามพี่น้องนะครับ ดูด้วยกันฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบหกบอกว่า ฉะนั้นขอให้เราเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยความกล้าเพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะพบพระคุณที่ช่วยเราในยามต้องการ พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราอ่อนแอและเรากล้าที่จะมาหาพระเจ้านะเข้ามานะครับรับพระเมตตารับพระคุณของพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าเราอ่อนแอเราทำไม่ได้นะครับเราเป็นคนบาปเราจึงต้องการพระเยซูคริสต์เจ้านะครับและนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการเริ่มต้นนะครับในชีวิตกับพระเจ้าพี่น้องพระเจ้าต้องการคนแบบนี้อาเมนไหมครับพี่น้องไม่ใช่เย่อหยิ่งในความดีแล้วก็โอ้อวดตัวเองแต่ว่าให้เราถ่อมใจและเข้ามารับพระคุณของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้านะครับนี่คือบทเรียนที่อยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับในเรื่องของ หีบแห่งสักขีพยานนี้นะครับต่อไปในเรื่องของโต๊ะขนมปังนะครับก็พูดถึงนะครับ พระเจ้าก็ให้เขาสร้างนะครับให้ทำนะครับโต๊ะขนมปังโต๊ะขนมปังนี้ก็ใช้สำหรับวางนะขนมปังที่ปราศจากเชื้อนะครับก็ทำลักษณะคล้ายกันนะครับแต่ว่าอาจจะมีขนาดต่างกันนะอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับตรงนี้นะครับเพื่อที่จะวางขนมปัง นะครับโต๊ะขนมปังนี้จะอยู่ในนะห้องที่นะถัดออกมาข้างนอกนะครับจากเมื่อสักครู่นี้นะครับเล็กน้อยนะครับเพื่อที่เขาจะระลึกถึงนะครับนะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่หล่อเลี้ยงนะดูแลชีวิตของเขานะครับ ตลอดนะครับพระเจ้าเป็นนะผู้ที่ดูแลชีวิตของเขานะครับคนอิสราเอลได้รับการดูแลได้รับการเลี้ยงดูจากพระเจ้านะครับและ นะด้วยนะพระเจ้าทรงให้เขานะครับเป็นได้รับการชำระพิเศษนะครับด้วยขนมปังไร้เชื้อนะครับและสิ่งนี้ก็เล็งถึงพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยเช่นเดียวกันพี่น้องจำได้ไหมครับพระเยซูทรงเลี้ยงนะผู้คนมากมายนะครับนะพระเยซูทรงเลี้ยงคน ห้าพัน คนนะครับพระเยซูทรงเลี้ยงคน เจ็ดพัน คนด้วยขนมปังนะครับห้าก้อนกับปลาสองตัวนะครับลักษณะนี้นะครับก็พระเยซูก็สำแดงพระองค์แล้วก็เปิดเผยกับ คนอิสราเอลนะครับบอกว่าพระองค์นะครับเป็นอาหารแห่งชีวิต พี่น้องในพระธรรมของพระเจ้าก็เช่นเดียวกันนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่หกข้อสามสิบห้าพระเยซูก็บอกว่าเราเป็นนะครับคำว่าเราเป็นนั่นก็คือพระนามของพระเจ้านะยาเวห์ที่บอกว่าเราเป็นพระนามของพระองค์คืออะไรเราเป็นพระเยซูบอกเราเป็นนะครับและที่นี่พระเยซูก็สำแดงพระองค์นะครับว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิตนะครับภาษาไทยนะครับแปลว่าอาหารนะครับก็ก็ถูกในความหมายนะครับแต่ชื่อนะครับในคนอิสราเอลก็เรียกขนมปังนะครับอาจจะบอกเราเป็นขนมปังแห่งชีวิตนะครับก็เปรียบเหมือนอาหารที่ เขาหล่อเลี้ยงชีวิตของเขาตลอดมา เช่นพี่น้องเช่นเดียวกันนะครับชีวิตของเราพระเยซูทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับนั่นคือสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีนะครับใน พระพลาของพระเจ้านะครับที่พระเจ้าให้เขาสร้างนะครับขึ้นนะครับในข้อที่สิบถึงข้อที่สิบหกนะครับ ก็มีภาพเล็งถึงพระเยซูด้วยเช่นเดียวกัน และอีกอันหนึ่งนะครับที่พระเจ้าให้เขาทำนั่นก็คือนะครับให้เขาทำคันประทีปนะครับคันประทีปที่ มีลักษณะดังรูปที่แสดงให้กับพี่น้องนะครับในหน้าจอเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นหนึ่งต้นนะครับแล้วก็มีกิ่งออกมานะทั้งสองข้างนะครับแล้วก็แต่ละข้างก็มีฐานดอกนะครับ ของดอกอัลมอนด์นะครับสามดอกนะครับแล้วก็ที่ปลายนะครับนั้นก็จะมีนะครับตะเกียงนะครับเจ็ดดวงนะครับวางอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นรูปแบบนะครับที่ ได้นำมาให้กับพี่น้องเพื่อจะให้พี่น้องได้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะครับว่าอ๋อสิ่งที่พระเจ้าให้ทำนั้น มีลักษณะอย่างไรนะครับ และสิ่งนี้ก็นะครับพระเจ้าก็ให้เขาให้เขาทำอุปกรณ์ต่างๆด้วยที่จะมีนะครับเพื่อที่จะ จุดนะครับและให้ตะเกียงนี้นะครับให้คันประทีปนี้นะครับส่องสว่างนะครับอยู่ในนะครับ พระพลานั้นนะครับพระพลาก็จะถูกส่องสว่างนะครับตลอดวันตลอดคืนนะครับก็มีการจุดนะครับตะเกียงนี้นะครับ ให้สว่างอยู่เสมอนะครับเช่นเดียวกันพี่น้องที่รักสิ่งนี้ก็เล็งถึงพระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูบอกว่าเราเป็นความสว่างของโลก อาเมนไหมครับพี่น้องพี่น้องไปดูเพิ่มเติมนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่แปดข้อสิบสองนะครับเราเป็นความสว่างของโลกผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิตนะครับพี่น้องพระองค์ทรงเป็นความสว่างของเราพระเจ้าทรงนำคนอิสราเอลไปอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและและพระเจ้าก็ส่องสว่างนำชีวิตของเขานี่คือสิ่งที่นะครับพระเจ้าสำแดงและก็ให้เขาทำนะครับสิ่งนี้ก็เล็งถึงพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยเช่นเดียวกัน และในข้อที่ยี่สิบ ห้าเป็นต้นไปนะครับก็เป็น สิ่งที่พระเจ้าให้เขาทำ นะครับแท่นเผาเครื่องหอมนะครับก็จะเป็นแท่นเล็กๆนะครับ สิ่งนี้ก็ถูกวางอยู่ในห้องนะครับ ชั้นที่สองนะครับเรียกว่าวิสุทธิสถานนะครับสามสิ่งที่วางอยู่ในห้องวิสุทธิสถานนะครับก็คือโต๊ะขนมปังนะครับคันประทีปแล้วก็แท่นเผาเครื่องหอมนี้นะครับก็เช่นเดียวกันพระเยซูคริสต์เจ้านะครับขณะที่พระองค์ทรงนะครับมีชีวิตอยู่ในโลกนี้พระองค์ก็ทรงอธิษฐานเพื่อเรา เห็นไหมครับพี่น้องนะครับฮิบรูบทที่ห้าข้อที่เจ็ดนะครับก็บอกกับเราว่าในระหว่างที่พระคริสต์ประทับในโลกพระองค์ทรงถวายคำอธิษฐานและคำร้องขอด้วยเสียงดังและน้ำพระเนตรไหล ต่อพระเจ้าผู้ทรงสามารถช่วยพระองค์ให้พ้นจากความตายได้และพระเจ้าทรงสดับเนื่องจากความยำเกรงของพระคริสต์ ถึงแม้ว่าพระองค์เป็นพระบุตรพระองค์ก็ทรงเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังโดยการทนทุกข์ต่างๆเมื่อพระเจ้าทรงทำให้พระเยซูเพียบพร้อมแล้วพระเยซูจึงทรงเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความรอดนิรันดร์สำหรับทุกคนที่เชื่อฟังพระองค์ โดยพระเจ้าทรงตั้งพระองค์เป็นมหาปุโรหิตตามแบบอย่างของเมลคีเสเดกนะครับสิ่งนี้ก็ถูกสร้างนะครับขึ้นนะครับถูกทำขึ้นนะครับเป็นปุโรหิตก็จะเข้ามาแล้วก็ถวายเครื่องหอมนะครับการถวายเครื่องหอมนั้นก็เล็งถึงการที่นะครับถวายคำอธิษฐานคำสรรเสริญให้เป็นกลิ่นหอมที่พอพระทัยของพระเจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าชีวิตของพระองค์พระองค์ก็อธิษฐานต่อพระเจ้าพระองค์ก็ทำหน้าที่ในการอธิษฐานต่อพระเจ้าและรวมถึงอธิษฐานเพื่อเราด้วย อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับนี่คือสิ่งที่นะครับพระเยซูได้ทรงกระทำนะครับเพื่อเราและพระองค์ก็ปรารถนาจะให้เราเรียนรู้จากพระองค์และให้เราทำตามแบบอย่างของพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันพี่น้องขอพระเจ้าช่วยชีวิตของเรานะครับจะมีอาหารที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับคือพระวจนะของพระเจ้านะที่จะเป็นอาหารสำหรับหล่อเลี้ยงชีวิตของเราเราจะมีคำอธิษฐาน นะครับอยู่ในนะชีวิตของเราเราจะทำหน้าที่ในการอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับเราจะนะครับให้ชีวิตของเราส่องสว่างนะครับออกไปด้วยแสงสว่างของพระเจ้าที่ส่องเข้ามาในชีวิตของเรานะครับเราเห็นที่นี่เรื่องของการ ทำคันประทีปแล้วก็แท่นแท่นเผาเครื่องหอมนะครับอย่าให้คำอธิษฐานขาดหายไปจากชีวิตของเรานะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับในข้อที่ยี่สิบเก้านะครับพระเจ้าก็ให้เขาปรุงน้ำมันเจิมอันศักดิ์สิทธิ์และปรุงเครื่องหอมบริสุทธิ์ด้วยเครื่องเทศตามศิลปะของช่างปรุง นะครับนะ น้ำมันเจิมนะครับเล็งถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าน้ำมันจะใช้ในการเจิมนะครับ ในการเจิมผู้รับใช้พระเจ้านะเจิมกษัตริย์เจิมผู้เผยพระวจนะนะครับแล้วก็เจิมปุโรหิตนะครับขอการเจิมของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรานะครับและน้ำมันนี้ก็ถูกใช้นะครับในตะเกียงนะคันประทีปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้คันประทีปสามารถที่จะส่องสว่างได้ พี่น้องชีวิตของเราจะไม่สามารถส่องสว่างได้ถ้าปราศจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมนไหมครับพี่น้องชีวิตของเราต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะเป็นน้ำมันนะครับน้ำมันเล็งถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จำเป็นจะต้องมีอยู่ในชีวิตของเราเพื่อให้ชีวิตของเราส่องสว่างออกไปนะครับเพื่อให้เราทั้งหลายได้รับกำลังใหม่ได้รับฤทธิเดชนะครับที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่ด้วยตัวของเราเองแต่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับและนี่คือสิ่งที่นะพระเจ้าให้นะครับเขาได้ทำสิ่งนี้เพื่อที่จะวางไว้นะครับในพระพลาของพระเจ้า พี่น้องขอให้มีสิ่งนี้ในชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับให้ชีวิตของเราเป็น ที่ที่เราจะนมัสการพระเจ้าเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าประทับอยู่ในเราพระเจ้าปรารถนาที่จะอยู่ในชีวิตของเราขอให้สิ่งนี้นะครับเป็นชีวิตจิตใจของเราให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่เราจะมีนะครับความสัมพันธ์กับพระเจ้าใกล้ชิดกับพระเจ้านะครับ รับพระวจนะของพระเจ้าและให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสอนเรานำชีวิตของเราเราอธิษฐานต่อพระเจ้าให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเราจะส่องสว่างออกไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเราจะเข้าไปพบกับพระเจ้านะครับแล้วก็อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าโดยรับพระคุณของพระเจ้าด้วยกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่จะมีโอกาสได้เข้าใจนะครับในการทำนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้และให้สิ่งเหล่านี้มีอยู่ในชีวิตของเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับในการที่จะใคร่ครวญพระคำของพระเจ้านะครับส่วนตัวของพี่น้องต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ